สาม วิธีดูแลผิวปังรับตรุษจีน อันดับแรกนะคะ ให้เลือกสกินแคร์ตามปัญหาของผิวนะคะ เช่นถ้าเรามีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ให้เลือกสกินแคร์ที่มีฤทธิ์ในการเป็น whitening ถ้าผิวแห้งนะคะ ก็เลือกสกินแคร์ที่เป็นเนื้อครีมนะคะสองให้ลงสกินแคร์ตามลำดับนะคะ เลือกจากความหนักของเนื้อนะคะ ถ้ามีความเหลวก็ให้เราลงก่อน แล้วก็ถ้ามีความหนักเนี่ย เช่นเนื้อครีมก็ให้ลงทีหลังนะคะ ท้ายสุดก็จะเป็นกันแดดนะคะค่ะเฟิร์นก็จะเลือกเป็นเนื้อเซรั่มนะคะก่อน เซรั่มก็คือทาอันดับแรกเลย จากนั้นเนี่ยเฟิร์นก็จะลงอะ fluid นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ลดจุดด่างดำบริเวณที่เป็นกระเป็นกระทาบริเวณที่มีปัญหาค่ะสองก็จะลงเป็นเนื้อครีมนะคะ ก็คือตอนนี้ใช้ของ Eucerin ที่ Wrinkle คิว สิบ นะคะ ตัวนี้ก็สำหรับชะลอการเกิดริ้วรอยนะคะ ก็ทาทั่วใบหน้าเลยก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือกันแดดนะคะ สาม. หมั่นทาเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่ใช่ทาวันสองวันแล้วผิวจะดีนะคะ ใครชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็ติดตามช่องเฟิร์นไว้ได้เลยนะคะ